เอาไปเอาไปไหนครับ
กดค้างก่อนกดค้างกดค้างไว้
เอาไปไหนครับ
ถามว่าชื่ออะไร
ชื่อวันใหม่ครับ
นี่คือข้อมูลที่ฉันพบ
ถ้าถามถามมันว่ากินข้าวหรือยังอ่ะกดค้างก่อนกดค้าง โอเคพูดเลย กินกินข้าวหรือยัง
ว่า กินข้าวแล้วยัง
ยังเลย ช่วงนี้ฉันยังไม่กินอะไรเลย ฉันไม่ชอบ
นะกินข้าว
ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
อ๋อเหรอมันยังไม่ได้กินอะไรเหรอ
ฉันเจอ
ถามว่ากินข้าวหรือยังอ่ะถามว่า
ฉันชื่ออะไร
บอกว่าไปเที่ยวบางแสนไหมชวนสิ
ไปเที่ยวบางแสนไหม ไปเที่ยวบางแสนไหม
โอเค นี่คือสายไหม
โคตรอันนี้คือไข่ไหม
เอาเหรอ
ใช่
ถามมันว่าไปเที่ยวบางแสนไหมเอาถามใหม่
ไปเที่ยวบางแสนไหม
พูดอีก
โอเค นี่คือสิ่งที่ฉันเจอ
ที่ซันเตอร์
ถามว่าที่นี่ที่ไหนถามมันสิ
อ้าว อะไรวะ อะไรวะ
วันนี้วันอะไรถามมันสิ
วันอะไรครับ
วันจันทร์ที่ สาม สิงหาคม คศสองพันยี่สิบ
วันนี้เป็นวันจันทร์
ใช่เป็นวันจันทร์
นะครับกินข้าวครับผม
ไปไปแล้วนะไปกินข้าวแล้วนะ ไป
ไปกินข้าวแล้วนะนะ
เรื่องนั้นอาจจะยังอยู่นอกเหนือความสามารถของฉันตอนนี้
บอกมันว่าเปิด YouTube ให้หน่อยเปิดบอกเลย
เปิดยูทูบให้หน่อย อ้าวเปิดยูทูบได้แล้วดิ
เหรอ
ใช่
มันเปิดให้ด้วยเหรอโอ้โหเก่งมากเลย
ใช่ เก่งมากเลยอ้าว เสียงดังเลย
อ้าวบอกให้มันเปิดเปิดการ์ตูนอะไรที่ร่วงที่หนูชอบนะบอกให้เขามาเขาเปิดให้สิเอาให้เปิดอะไร
อ๋อเสียง เปิดประตูหน่อยอ้าว อะไรล่ะ เปิดประตูให้หนู เปิดประตูให้หนูหน่อย อ้าว
ฉันไม่เห็นแอปที่ชื่อว่างูในโดโลเปิดตัวนะ
อะไร
คุณอาจลองหาใน แอปสโตร์ ดูก็ได้
เป็นอะไร
เขาพูดอะไรก็รู้อ่ะ เปิดตัวเล็ก เปิดตัวน่ะ